สวัสดีครับวันนี้มาแจกเหินหนีตลอในเมือง LV นะครับผมใครใช้เหินนี้เนี่ยรับรองว่าหนีตลอได้แบบว่า 80-90% เลยนะครับรถที่ใช้เป็นรถ FTR 900 นะครับผมโอเคครับผมไปกันเลยครับ ก็มีประมาณ4เหินนะเหินตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นเหินแรกนะครับ เหินข้ามร้านขายรถนะครับโอเคไปเลย ไปครับเหินข้ามร้านขายรถนะ นี่นะผมชิวๆครับผมไปครับไปเหินที่2ครับผมเป็นเหินข้ามตึกบัวนะครับผมข้ามตึกบัวนะ เหินขึ้นตึกบัวนี่นะครับ ตรงนี้นะ ขึ้นตึกบัวเราเซตดีๆครับผม ประมาณนี้นะครับ เหินนี้เนี่ยเป็นเหินที่ตลอดเนี่ยตามโคตรยากเลยนะครับต้องใช้มอเตอร์ไซค์ในการตามอย่างเดียวนะครับรถใหญ่ขึ้นไม่ได้นะบอกเลยเหินเนี่ย ไปครับผม นี่นะครับเหินขึ้นตึกบัวนะ พอตลอตามมาเราก็หนีไปข้างหลังนู่นได้นะครับโอเค ไปเหินที่3ครับผมเหินที่3ครับเรียกว่าเหินข้ามตึกนะครับ ถ้าเราแบบว่าไม่อยากข้ามตึกเราอยากอยู่บนตึกก็ให้เราสตาร์ทตรงนี้ใกล้ๆนะครับ เราสตาร์ทใกล้ๆนะสตาร์ทมาตรงนี้นะครับโอเคเราจะเหินขึ้นตึกนะครับ หรือไม่ก็ข้ามตึกไปเลยนะนี่นะครับ นี่นะขึ้นตึกนี้นะครับตึกที่2นะครับก็ลงได้นะครับถ้าเราเบรกเนี่ยมันจะอยู่บนตึกนะโอเคครับผมอันนี้เหินที่3นะครับ ถ้าเราแบบว่าล่นระยะหน่อยเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอยู่บนตึกเลยนะอันนี้เป็นเหินง่ายๆครับผมเหินที่4ครับ เหินขึ้นตึกตัวนี้นะครับเป็นเหินที่โคตรง่ายนะครับเหินสุดท้ายแล้วครับนี่นะครับผมนี่นะครับ4เหินนะเหินพีระมิดครับผมเป็นไงครับใครอยากลองใช้เราใช้เลยครับรับรองว่าหนีตลอดได้แน่นอนครับผมเหินพีระมิด